ชื่อเกดนะคะเอ่อเกดเนี่ยชอบทำสีผม บ่อยมากค่ะ แล้วก็ปีหนึ่งเนี่ยจะทำหลายครั้งทำหลายร้าน ร้านไหนเพราะว่าทำดีมีผลิตภัณฑ์ที่ดีเนี่ยก็จะไปทำ แต่ก็จะเกิดปัญหาผมร่วง ผมลีบแบน แล้วก็หลุดขาดเวลากลับมาสระเนี่ยค่ะ ผมก็จะร่วงเยอะมาก ตามพื้นบ้านตามพรมเนี่ยค่ะ จะต้องดูดฝุ่นอย่างน้อยๆสองวันเนี่ยต้องดูดละ ก็จะมีผมผมหลุดร่วงเนี่ยเยอะมาก แล้วก็ มีพี่คนหนึ่งในร้านประจำก็พอดีเขาไปลองใช้ผลิตภัณฑ์ ตัวหนึ่ง ก็เลยมาแนะนำให้เราลองใช้ เราก็เลยมาลองใช้ดู ปรากฏว่าใช้แล้วเนี่ยผมหลุดร่วงน้อยลงค่ะ แล้วก็ผมเนี่ยไม่ลีบแบนไม่ติดหนังหัวละ แล้วก็ผมนุ่มขึ้นสลวยขึ้น ดูดูเงาขึ้นรากผมก็แข็งแรงเวลาหวีผมหรือเสยเนี่ยค่ะ ผมไม่ร่วงติดมือละ เมื่อก่อนแค่สางแค่เนี้ยค่ะ ผมก็จะมีผมร่วงติดมือมาละ แต่ตอนนี้ปัญหาก็อาจจะมีบ้างด้วยอายุแต่น้อยมาก ผมตามพื้นเวลาเราดูจากเครื่องดูดฝุ่นเนี่ยค่ะ ก็จะไม่ค่อยมีผมละ เอ่อก็ต้องขอขอบคุณผลิตภัณฑ์ไลโอนะคะ ที่ทำให้แบบรากผมแข็งแรง อยากให้ทุกคนลองเปิดใจมาใช้ดูค่ะ